สวัสดีครับแฟนๆชุดขยันหวยฮานอยนะครับประจำวันที่4เดือน7ปี63นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูผลเมื่อวานกันนะครับเมื่อวานนะวันที่3นะครับวันนี้นะฮะที่3นะครับ ก็2โอเคผลมาแล้วครับ เรามาวงกลมเลยครับว่าเข้าตัวไหนบ้างนะฮะ692นะครับ69243นะครับ92อยู่ตรงนี้นะครับ ชึบ43ไม่มีนะฮะ82719นะครับ82ผิดพลาดไป19ตรงนี้ กลุ่มที่3นี้นะครับ91467 914สูตร V shape เราใส่ไม่ครบนะฮะ ที่จริงมันมา3ตัวเลยนะฮะ914นะครับ67ไม่มี914อันนี้ไม่เข้านะครับ เด่น8ไม่มี8เลยนะ82ก็ ไปอยู่ข้างหน้านะครับ จะได้นะเขียนไม่ครบนะครับ V shape มานี่นะ149ตรงนี้นะ ถ้าแบบนี้ก็จะตรง ชุด VIP นะครับ ฉะนั้นเมื่อวานเข้า3นะครับหลุดไป3เข้าไป3นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนนะฮะ เด่นอยู่แล้วครับมีเด่นอยู่แล้วนะครับ ได้มาแล้วชุดเดิมแบบเดิมนะ ไม่ใช่ชุดเดิมนะฮะคือตัวเลขเท่าเดิมนะครับ93 96 90 36 30แล้วก็60 28 24 84 92 98 94นะครับ32 38 34นะครับ62 8 64นะครับ02 08แล้วก็04นะฮะ ตัวเด่นวันนี้นะครับเด่น2แล้วก็0นะครับ2แล้วก็0นะฮะ หาเลข2ก่อนนะฮะเลข2มี28 24นะครับ32นะ62และ02นะครับส่วน0นะฮะ0มี90 30 60และ04นะครับนี่ครับ วันหลุดวันนี้ จะมาแนวไหนนะครับ ลองดูนะฮะส่วน V shape นะฮะ V shape จับใหม่นะครับนี่9 3 2วันเฉียงมานี่เนาะ9 2 8นะครับ3 2 8 3 8 4 6 8 4 0 8 4นะครับ3 6 8นะครับ3 6 8นี้นะฮะ6 0 4 6 0 4โอเค หรือจะข้ามอีกตัวนะ8 9 8 4 9 8 4นะครับ โอเคครับประมาณนี้นะ1 9ตัวนะครับ9ชุดนะฮะ9ชุดนะครับชุด3ตัวนะครับ3 2 8 3 8 4 6 6 2 8มีเลข2นะครับ แถมอีกตัวหนึ่งครับ6 2 8นะครับ เจ็บใจเมื่อวานนะ5 8 2ไม่ออก5 2 7นะฮะ มาดูชนฝั่งนี้บ้างนะชนตัวไหนบ้างนะครับ90นะครับ60นะครับ90 60 29เอ๊ะทำไมไม่มี29เลข2ต้องมี29นะจ๊ะนะครับ นี่ครับ92นะ28นะครับ ชนค่อนข้างเยอะนะ4ตัวนะครับ4ตัวนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของเรานะฮะฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ